ไปละอยู่ดาดฟ้านู่นทุกคนเห็นไหมทุกคน ค่อนข้างใหญ่นะทุกคน เข้าไปไหนไม่รู้นะทุกคน เพราะเขาโคตรสูงนะทุกคนนี่ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมจอประchannel นะครับผมวันนี้ก็เราจะไปเก็บ เห็ด เห็ดที่มันขึ้นตามท่อนไม้แบบนี้ อย่างนี้ครับผม เดี๋ยว เราจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าเขาเรียกว่าเห็ดอะไรไม่รู้นะแต่ รู้แค่ว่าเห็ดนะครับเขากินได้นะ เดี๋ยวยังไงก็ จะให้ทุกคน ไปดูนะครับผมไปดูพร้อมๆกันเลยครับว่า จะเยอะแค่ไหนแล้วก็ เรา จะกลับมาทำเป็นเมนูนะครับแล้วก็ทำ พริกก็ได้ ทอดกีก็ได้นะครับผมเอันนี้ แต่ก่อนก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องจอประchannel ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับผม ไปกันสามสี่คนนะครับทุกคน นี่ก็เที่ยงครับผมจะมาพักกินข้าว ก็ไปหาเห็ดที่เราพูดเมื่อกี้นะครับ ในป่าครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในไร่หมูเวีย เออเป็นแม่น้ำใสนี่นะ สะพานของเรา เราเข้าไปฝั่งนี้ก็ ไปไร่หมูเวียอีกที่หนึ่งก็จะเห็น จะเจอเห็ดแล้วนะครับ โอ้ทุกคนปลาเยอะมากเนี่ย เห็นไหมทุกคน ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ ทุกคนเคยเห็นดอก โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เรามาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยว เราจะไปหาเห็ดแล้วนะครับผม นี่ครับบรรยากาศบ้าๆดูบัวเขาบนดอยก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดู เห็ดที่เราจะมาเก็บนะครับเราเจอเห็ดแล้วเยอะมากทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะเห็ดแบบนี้ครับทุกคนแต่ว่าอันนี้มันก็ค่อนข้างจะเล็กนะครับผม อันใหญ่ก็มีนะ นี่ นี่ดู เห็ดแบบนี้นะเขาเรียกว่าอะไรอะทุกคน นี่ครับทุกคนนี่ก็จะโตหน่อยนะอันนี้มัน เล็กอยู่ นี่ก็เราจะเอาเอาออก เยอะพอสมควร นี่ครับบรรยากาศ นี่เราจะเก็บอันเนี้ยนี่ อันนั้นแหละ คือแบบเยอะมากทุกคนนี่ ตรงนี้ก็มีนะ นี่ ด้านล่างนั่นเยอะมาก นี่เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเก็บผักชีนะครับ ดูเป็นรังเลย ผักชีแบบบ้านๆนะครับผม หลุดแล้ว นี่ครับผัด เขาเรียกว่าผักอะไร ได้ประมาณนี้นะครับผม มากับแม่เฒ่า นี่เราเจออีกแล้วทุกคน ที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทุกคน เห็ดนี้ถ้า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะ คิดได้นะทุกคน มันพอแล้วหนาวขาเลย เยอะมาก โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เราได้ประมาณก็เยอะพอสมควรนะครับผม นี่ อุ้ย นี่ครับ จะเป็นแบบ เราได้แค่นี้นะแต่ว่าอยู่กับแม่เยอะกว่า เดี๋ยวเราจะกลับ กันเลยนะครับเรากำลังรอ แม่ๆอยู่นะครับ น้ำตกใส่เล็กๆแต่ว่านี่ที่นี่ก็มีน้ำตกที่ใหญ่นะครับ ยาว ตกลนยาวประมาณ ห้าร้อยเมตรได้ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็ได้นะแต่ว่าที่นี่มีสงครามนะทุกคน ตอนที่เรามาเนี่ยนี่ก็ เราก็อยู่ฝั่งไทยนะแต่ว่าเรามาที่ ฝั่งรัฐกะเหรี่ยงนะครับผม เพราะว่าแม่เรามาทำได้อยู่ที่นี่ครับผม บรรยากาศที่นี่ก็รัฐกะเหรี่ยงก็อุดมสมบูรณ์ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูแม่น้ำที่นัดตก ใส่แม่น้ำนะครับ ค่อนข้างก็จะสดนะครับตอนนี้ ก็ยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูครับ ก็ที่นี่ก็ น้ำที่นี่ก็ ก็ยัง โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับผมทุกคน สวยมากครับทุกคน แม่น้ำใสอย่างนี้ก็จะเป็น วิ่งไปสักประมาณกิโลสองกิโลได้นะ ก่อนที่จะถึง น้ำตกนะครับทุกคน ก็ยังไงขอฝากทุกคนด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แต่ตอนนี้ก็รอแม่ๆอยู่ครับกลับมายังไม่ถึง บรรยากาศที่นี่ถ้าเราจะมายังไงอะ มาเที่ยวได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เยอะนะ สวยมาก ถ้าฝนตกอะไรยังไงก็เราสามารถโหลด ไฟลงมาได้นะ ไฟลงมาได้ ก็ เงา เตี้ย เราสามารถโหลดได้นะถ้าฝนตก รอแม่มานะครับเว้ย กินเสร็จแล้วกลับมาละ เดี๋ยวเราขอกลับไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคน ไปแล้วครับ เข้าไร่นะไร่หมูเวีย เข้าสวยมากทุกคน คนเราได้ยินเครื่องบินรบของพม่านะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใน ของพม่า ทุกคนได้ยินไหม เสียงคนดังเลย เราไม่เห็นนะ จริงๆนะทุกคน ขึ้นมาจากดาดฟ้านี่นะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมทุกคน เสียงคนดังเลยไม่เห็นเลย น่าจะเหนืออยู่เหนือฟ้านะทุกคน จริงๆนะเครื่องบินรบของพม่า นี่ครับทุกคนทุกคนเห็นไหม นี่นี่ ไปละอยู่ดาดฟ้านู่นทุกคนเห็นไหมทุกคน ค่อนข้างใหญ่นะทุกคน เข้าไปไหนไม่รู้นะทุกคน เพราะเขาโคตรสูงนะทุกคนนี่
มาถึงบ้านเราก็เก็บเลยครับแล้วเราจะทานกับเก็บไปกิน
นี่เราเก็บ ได้เยอะ รากผักชี ครับเรา ตามด้วยรากผักชีนะครับใส่ครับต่อครับ กับน้ำพริกนะครับ เราเข้าครัวแต่ก็ใกล้แล้วนะครับผมเดี๋ยวต้นผักอีกครับ นี่ที่เราจะตามกับน้ำพริกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราทำแบบว่า โอเค ก็โอเคนะครับทุกคน ก็สำหรับที่นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องจอประ channel ด้วยนะครับผม ที่นี้ก็ ที่นี้ก็ขอจบแค่เท่านี้นะครับผม